ท่านประธานที่เคารพและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันในนามของคณะผู้จัดทำโครงการรวมใจภักดิ์รักนมแม่และผู้เข้าร่วมกิจกรรมในโครงการทุกท่านรู้สึกเป็นเกียรติและขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมุทรปราการที่กรุณาสละเวลามาเป็นประธานในพิธีเปิดงานในวันนี้ ดิฉันขอเรียนถึงความเป็นมาในการจัดทำโครงการรวมใจภักดิ์รักนมแม่ดังนี้ค่ะ โรงพยาบาลสมุทรปราการได้ดำเนินการตามนโยบายบริการงานอนามัยแม่และเด็กของกระทรวงสาธารณสุขมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2528 ถึงพ.ศ. 2553 และได้พัฒนางานอนามัยแม่และเด็กมาโดยตลอดจนได้รับการประเมินผ่านโรงพยาบาลสายใยรักระดับทองเมื่อปีพ.ศ. 2553 เพื่อเป็นการกระตุ้นและรวมพลังของบุคลากรด้านสาธารณสุขและประชาชนทั่วไป ให้เห็นความสำคัญตั้งแต่ระยะตั้งครรภ์คลอดหลังคลอดการเลี้ยงดูบุตรแรกเกิดถึง 5 ปี เชื่อมโยงสู่ชุมชนให้มีส่วนร่วมดำเนินงานซึ่งจะส่งผลให้แม่ลูกปลอดภัยจากการตั้งครรภ์ ลูกมีพัฒนาการสมวัยมีระดับเชาวปัญญาเทียบเท่ามาตรฐานสากล การจัดงานครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อกระตุ้นและส่งเสริมสมาชิกชมรมสายใยรักซึ่งประกอบด้วยบุคลากรด้านสาธารณสุขประชาชนทั่วไปให้เห็นถึงความสำคัญและมีเจตนคติที่ดีและตระหนักในการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ค่ะประกอบด้วยเจ้าหน้าที่สถานีอนามัยเขตเมืองโรงพยาบาลชุมชน 4 แห่งสมาชิกชมรมสายใยรักโรงพยาบาลสมุทรปราการหญิงตั้งครรภ์จากโรงงานและสถานประกอบการอสม.ค่ะจำนวน 300 คน บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการได้กล่าวเปิดการจัดงานรวมใจภักดิ์รักนมแม่ในครั้งนี้ค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมมีความยินดี และรู้สึกเป็นเกียรติ ที่ทุกท่านให้ความร่วมมือในการจัดงานโครงการรวมใจภักดิ์รักนมแม่ในวันนี้ จากการรายงานของคณะกรรมการสายใยรักแห่งครอบครัว ถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานครั้งนี้นับว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง สำหรับบุคลากรด้านสาธารณสุขและประชาชนทั่วไป การสร้างสรรสร้าง สถาบันครอบครัว ให้อบอุ่น สนับสนุนให้สมาชิกในครอบครัวได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข และเด็กได้รับการเลี้ยงดูอย่างถูกต้อง อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี มีพัฒนาการสมวัย และส่งผลให้เกิดความ แข็งแรงมีพลังขับเคลื่อนทางสังคมให้สามารถดำเนินชีวิตด้วยพื้นฐานที่มั่นคง และขอมอบ ความดีความชอบให้แก่คณะกรรมการในการจัดงานในครั้งนี้ และขอขอบคุณ ทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องและสนับสนุนการจัดงานอบรมในครั้งนี้ทุกท่านด้วย โครงการสายรักแห่งครอบครัว เป็นการส่งเสริมการ ใช้นมแม่นะครับเป็นอาหารหลักในการ สร้าง พลังชีวิตทางด้านจิตใจและร่างกาย โครงการนี้นะครับ ซึ่งโรงพยาบาลสมุทรปราการสามารถทำได้ดีอยู่แล้วนะครับและก็มีความมุ่งมั่น ที่จะทำต่อไป นะครับต้องขอขอบคุณนะครับคณะกรรมการนะครับที่จัดงานในครั้งนี้ ก็ขอให้ วัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ ผลสัมฤทธิ์ที่ ต้องการจงได้ประสบแต่ความ เป็นผลเป็นประสิทธิผลอย่างแท้จริงและมีผลต่อประชาชน ที่สมควรได้รับทั้งในแง่ของการส่งเสริมและการสนับสนุนและความรู้จงทั่วกัน ขอบคุณครับ
ต่อจากนี้นะคะเราจะเป็นพิธีรำลึกถึงพระคุณแม่พร้อมกันค่ะ
ค่ะ
หลังจากที่น้องกบอ่านกลอนเสร็จเรียบร้อยแล้วขอเชิญทุกท่านนะคะผู้มีเกียรติทุกท่านหลับตาระลึกถึงพระคุณแม่ค่ะเลยค่ะ
มะลิหอมน้อมวางที่ข้างตัก กรุ่นกลิ่นรักบริสุทธิ์ผุดผ่องใส แทนทุกคำทุกถ้อยร้อยจากใจ เป็นมาลัยกราบแม่พร้อมน้อมบูชา กี่พระคุณจากใครอื่นนับหมื่นแสน อาจทดแทนเปรยเปรียบเทียบคุณค่า แต่พระคุณหนึ่งหยดนมมารดา ทั้งสามภพจบล่าหาเทียมทัน ค่ะ
ค่ะขอเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะร่วมระลึกถึงพระคุณแม่ด้วยการหลับตานะคะระลึก ถึงพระคุณแม่สิ่งที่เราทำกับคุณแม่คุณแม่ทำกับเราค่ะ
วันเกิดเราเป็นดังวัน สิ้นลมแม่ เจ็บปวดแท้ ดังน้ำตาพาจะไหล สองมือแม่ คอยโอบอุ้ม แกว่งเปลกไว้ น้ำนมเลี้ยงอุ้มชูให้ เติบใหญ่มา แม่เปรียบได้ ง ยารักษา ยามป่วยไข้ แม่เปรียบดังต้นไม้ใหญ่ ร่มใบนา แม่เปรียบดัง ดวงตะวันส่องแสงมา ไหน กตัญญู ตอนนี้ยัง ไม่สายไป ก่อนแม่สาย หลับตาไป ไม่ ลืมเอ่ย